สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณก่อนสิ้นปี 2568 นี้ ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงายนะคะฟังเป็นแนวทางก็พอ เพราะว่าชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ดีหรือไม่ดี เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ใบแรกนะคะ 9 ถ้วย เดท 8 ไม้เท้า เป็นไพ่พระพิฆเนศนะคะ Hermit 1 ไม้เท้า 10 ถ้วย ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆ 2 เหรียญนะคะ 9 ไม้เท้า แล้วก็ใบสุดท้ายอัศวินเหรียญ เป็นช่วงที่ชาวราศีมีนจะมีความสบายอกสบายใจมากขึ้น หรืออาจจะเป็นเพราะว่าปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่ มันกำลังจะคลี่คลายในทางที่ดีขึ้นนะคะ ปัญหาได้รับการแก้ไขอะไรที่มันติดขัดก็ดูจะราบรื่นมากขึ้น คุณอาจจะมีความสุขกับความสำเร็จที่คุณได้เพียรพยายามทำมาอย่างมุ่งมั่นตั้งใจ หรือมีความสุขกับการได้อยู่กับคนที่คุณรักนะคะ มีคนเข้าใจคุณยอมรับในตัวคุณเพิ่มมากขึ้น หรือคุณได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากเป็น ปรารถนาอยากมีชีวิตอย่างไรก็จะได้เป็นอย่างนั้นนะคะ ก็เป็นช่วงที่มีความสบายใจหรือรู้สึกโล่งใจมากขึ้นก็ได้ อะไรที่มันไม่ดีมันกำลังจะจบสิ้นไปแล้วนะ ดั่งไพ่เดทนะคะ การสิ้นสุดบางสิ่งบางอย่าง แล้วไปเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ที่ดีเพิ่มมากขึ้น คุณอาจจะละทิ้งบางอย่างที่มันทำให้คุณรู้สึกไม่ดี อาจจะเป็นสิ่งที่มันอิ่มตัวแล้วก็ได้นะคะ อย่างเช่นการทำงาน อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของหน้าที่การทำงาน หรือเปลี่ยนอาชีพก็ได้ อาจจะเป็นเพราะว่าอาชีพเก่ามันอาจจะถึงจุดอิ่มตัวแล้ว ไม่ได้ทำให้คุณเติบโตก้าวหน้าแล้ว ก็ต้อง ไปสู่ ทางเลือกใหม่ๆหรืออาชีพใหม่ๆที่มีแนวโน้มอาจจะทำให้คุณเติบโตก้าวหน้ามากกว่าก็ได้นะคะเหมือนได้ละทิ้งนะจากสิ่งเก่าๆแล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับสิ่งที่มันดูสดใส ดูไฉไลเพิ่มมากขึ้นหรือไพ่กำลังสื่ออีกอย่างหนึ่งว่าเราอย่าไปยึดติดกับสิ่งเดิมๆนะคะควรที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆบ้างนะเพราะว่ามันจะทำให้คุณได้รับโอกาสดีๆหรือมีทางเลือกใหม่ๆเข้ามาในชีวิตด้วยแล้วก็เป็นดวงของการได้พัฒนาเปลี่ยนแปลงไปสู่ทางที่ดีขึ้นนะคะที่เห็นชัดๆเลยก็คือเรื่องของงานนี่แหละที่มันกำลังเติบโตก้าวหน้าดีขึ้นงานที่ทำมันกำลังจะประสบความสำเร็จหรืออาจจะมีความท้าทายใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้พิสูจน์ความสามารถจนมีคนเล็งเห็นผู้หลักผู้ใหญ่พร้อมมอบโอกาสดีๆให้กับเราจากที่ก่อนหน้านี้เราอาจจะถูกมองข้ามนะคะแต่ก็จะเห็นนะจะมีคนเห็นคุณค่าเห็นความสามารถในตัวคุณเพิ่มมากขึ้นใครที่ทำงาน เกี่ยวกับต่างประเทศนะคะติดต่อโคงานกับต่างชาติต่างภาษาหรืองานด้านสื่อออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นการสร้างตัวตนการขายสินค้าช่วงนี้เฮงปังดีมากๆมีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นสินค้าที่เราขายก็ขายดิบขายดีมีกำไรคือสามารถปิดยอดขายได้นะสิ้นปีนี้อาจจะมีข่าวดีเรื่องของได้ยอดตามเป้าก็ได้นะคะถ้าใครทำงานเป็นพนักงานขายเป็นเซลล์เป็นนายหน้านะก็สามารถที่จะได้ยอดขายเป็นไปอย่างที่ใจคุณต้องการนะคะก็เป็นดวงที่โดดเด่นมากๆในเรื่องของความรู้ความสามารถคือคุณจะทำงานเก่งขึ้นมีความชำนาญมีความเชี่ยวชาญซึ่งมันก็มาจากการฝึกฝนการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอที่มันจะส่งผลดีให้กับตัวคุณแล้วนะคะอาจจะได้งานใหม่งานที่เราไปดีลไว้นะก็มีติดต่อกลับมาหรือบางท่านนะคะมีโอกาสได้เติบโตในการทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้คุณอาจจะกำลังซุ่มนะคะฝึกฝนเรียนรู้อะไรใหม่ๆหรือกำลังซุ่มที่จะลงทุนอะไรบางอย่างเพื่อก่อเกิดเป็นกำไรที่ดีในอนาคตก็ได้นะสิ่งที่คุณกำลังเพียรพยายามอยู่มันมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะหรือหากอยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีที่มีแนวโน้มจะประสบความสำเร็จได้ดีมากๆนะคะเนี่ยเป็นช่วงที่เฮงปังนะเตรียมต้อนรับนะสิ่งดีๆหรืออาจจะโชคดีส่งท้ายปีก็ได้นะคะเป็นดวงที่เหมือนพลิกฟื้นนะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีนับจากเนี้ยมันจะมีแต่ความสุขมีแต่ความสมหวังเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนอะไรที่เหมือนจะหมดหวังสิ้นหวังไปแล้วอยู่ๆมันก็เหมือนมีความหวังนะเป็นความหวังเล็กๆแต่ก็ก่อเกิดเป็น ความสำเร็จได้เหมือนกันนะคะก็ขอให้มีความหวังในทุกๆเรื่องแม้ว่าบางเรื่องมันอาจจะดูริบหรี่เป็นไปไม่ได้แต่โลกใบนี้เป็นไปได้เสมอนะคะยิ่งถ้าเรามีความเพียรพยายามความมุ่งมั่นตั้งใจความไม่ยอมแพ้นั่นแหละที่จะนำพาคุณไปสู่ความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นสำหรับบางท่านนะคะที่กำลังบุกลุยกำลังเริ่มต้นนะกับการทำอะไรใหม่ๆอาจจะทำงานที่ใหม่ทำธุรกิจใหม่นะคะอาจจะยากในช่วงแรกๆแต่ จากการฝึกฝนการทำอะไรที่แบบมีวินัยนะคะมันจะช่วยทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ดังนั้นนะก็อย่าท้อนะคะจงมุ่งมั่นทำต่อไปก็จะ เจอความสำเร็จอย่างที่ใจคุณปรารถนาแล้วก็มีดวงของการได้สร้างครอบครัวที่มีความสุขถือเป็นข่าวดีสำหรับคนมีคู่คนที่มีแฟนชาวราศีมีนนะคะอาจจะมีข่าวดีเรื่องของความรักเกิดขึ้นได้สร้างครอบครัวร่วมกันได้แต่งงานหรือมีอนาคตที่ดีร่วมกันก็ได้นะคะเหมือน ได้สร้างครอบครัวในแบบที่คุณปรารถนาด้วยความรักเบ่งบานนะคะหรือคู่ไหนที่วางแผนจะมีลูกมีบุตรก็มีเกณฑ์ที่จะมีด้วยนะก็ถือว่าสดใสดีมากๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับคนมีคู่ชาวราศีมีนนะคะรวมถึงได้รับโอกาสดีๆที่ถูกหยิบยื่นเข้ามาด้วยแม้ว่าอาจจะเป็นโอกาสที่เคยหลุดลอยไปแต่สุดท้ายแล้วโชคชะตาก็จะนำพาโอกาสที่ดีนั้นกลับมาหาเราเสมอนะคะดังนั้นถ้าเราได้พลาดโอกาสอะไรบางอย่างไปก็อย่าได้เสียใจนะอย่านึกโทษตัวเองอย่าท้อนะคะจงพัฒนาตัวเองต่อไปนะก็เชื่อเลยว่าโอกาสนั้นมันก็จะหวนกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งให้คุณได้พิสูจน์ความสามารถให้คุณได้ปรับปรุงแก้ไขก็ได้นะคะก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณต้องคิดต้องทำต้องจัดการแต่ความเหน็ดเหนื่อยนั้นมันสามารถเคลียร์ปัญหาต่างๆให้จบลงได้แล้วก็จะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีมากขึ้นใครที่มีแผนเดินทางในช่วงปลายปีนะคะก็อาจจะมีข่าวดีเรื่องของโชคลาภความสำเร็จด้วยคุณอาจจะเดินทางไปดีลงานไปเสนองานไปพบลูกค้าต่างๆก็จะได้รับผลตอบรับที่ดีนะคะมีลูกค้าใหม่ๆเข้ามาลูกค้าเก่าอยู่ๆก็คิดถึงเราอาจจะมีทักกลับมาหาเราก็ได้นะกลายเป็นลูกค้าประจำเลยนะคะหรือบางท่านมีเกณฑ์ซื้อรถคันใหม่ก็ได้นะส่งท้ายปีเหมือนเป็นของขวัญให้กับตัวคุณเองก็ได้นะคะก็จะมีโชคลาภจากการเดินทางจากยานพาหนะด้วยหรือบางท่านอาจจะมีการโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะแต่เป็นการโยกย้ายที่ดีจากเดิมที่เช่าเขาอยู่ก็อาจจะได้เป็นเจ้าของที่อยู่อาศัยที่เป็นของตัวคุณเองก็ได้นะคะชีวิตมันกำลังเติบโตก้าวหน้า กำลังจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ เหมือนได้สร้างรากฐานชีวิตที่ดูมั่นคงขึ้น แล้วก็บ่งบอกถึงความเป็นอยู่ที่มันสุขสบาย มีแต่สิ่งดีๆนะมีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นด้วยนะคะนะดังนั้นใครที่กำลังรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังอยู่ ก็พยายามปลุกพลังใจนะสร้างพลังใจให้กับตัวคุณเยอะๆกำลังใจที่ดีที่สุดก็คือกำลังใจจากตัวของคุณเองนะคะ แล้วก็หาเวลาไปไหว้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะ อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวันเกิดของคุณก็ได้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะอวยพรอวยชัยให้คุณทำสิ่งต่างๆนะได้สำเร็จลุล่วงได้ด้วยดี หรือสิ่งที่คุณขอพรไปนะคะ อาจจะสมหวังนะก่อนสิ้นปีนี้ก็ได้นะคะ ใครที่ของานก็จะได้งานนะขอเงินนะคะ ขอความสำเร็จก็จะได้ แต่ว่านะเราก็ต้องลงมือทำด้วย จะมูอย่างเดียวไม่ได้นะคะ จะขอพรอย่างเดียวไม่ได้ มันก็ต้องขยันหมั่นเพียรควบคู่กันไป แล้วก็จะยิ่งส่งเสริมทำให้ชีวิตของคุณมีแต่ความสำเร็จ มีแต่ความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นสำหรับนักเรียนนักศึกษานะคะ ก็เป็นช่วงที่จะมีผลการเรียนที่ดีสอบได้สอบผ่าน ยิ่งถ้าใครนะขยันเรียนนะคะ ตั้งใจนะตั้งใจเรียน ตั้งใจอ่านหนังสือ มีความเพียรพยายาม คุณก็จะประสบความสำเร็จได้นะ เรียนจบได้เรียนต่อในสถาบันที่เราต้องการนะคะนะก็เป็นช่วงที่การเรียนเนี่ยโดดเด่นดีมากๆ หรือเราสามารถค้นพบ ความสามารถของตัวคุณก็ได้นะคะ ค้นพบว่า จะเรียนสาขาไหนดี จะทำอาชีพไหนนะ หรืออาจจะด้วยมีครูบาอาจารย์ดี มีครูที่คอยแนะนำแนะแนวสิ่งดีๆให้กับเรา จนเราสามารถค้นพบตัวเองก็ได้นะคะ หรือบางท่านอาจจะค้นพบพรสวรรค์ใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ ซึ่งมันก็มาจากการลงมือทำมาจากการเรียนรู้ ถ้าเราไม่ลงมือทำไม่ขนขวายหาความรู้ เราก็จะไม่รู้นะว่าตัวเราเนี่ยเก่งอะไร หรือมีความสามารถในด้านไหนนะคะ ก็ขอให้ลงมือทำพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ สิ่งที่คุณเรียนรู้ สิ่งที่คุณกำลังพัฒนานั่นแหละ มันจะนำพาคุณไปสู่รายได้ที่ดีขึ้น แล้วก็ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในแบบที่คุณไม่เคยได้มาก่อนก็ได้นะคะสำหรับคนโสดชาวราศีมีน เป็นช่วงที่ดวงความรักนะอาจจะไม่โดดเด่นสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะต้องครองโสดไปก่อนนะในปีนี้นะคะ แต่ว่าเรื่องเงินเรื่องงานเนี่ยถือว่าโดดเด่นมากๆ ถ้าเราไปโฟกัสถูกจุด มันก็จะส่งผลดีกับชาวราศีมีน แต่โสดแล้วดีอ่ะโสดแล้วเฮงโสดแล้วรวยด้วยนะคะ มีแต่ความสุข แล้วก็มีชีวิตที่มัน เติมเต็มได้ทุกสิ่งทุกอย่าง จนคนมีคู่อาจจะอิจฉาในความสุขของคุณก็ได้นะคะ บางคนมีความสุขกับชีวิตโสด ได้ทำในสิ่งที่อยากทำ ไม่มีอุปสรรคอะไรที่จะมากีดกั้นความฝัน กีดกั้นความสำเร็จของคุณด้วยนะคะ มีความสุขในแบบฉบับของคุณนะ ก็ถือว่าดีมากๆสำหรับคนโสดชาวราศีมีน แต่ถ้าคิดจะมีใครในช่วงนี้ คืออยากมีแฟนนะเหมือนคนอื่นเขาก่อนสิ้นปี คือถ้าจะจริงจังอ่ะมันยังไม่เจอนะคะ แต่ถ้าคุยกัน เล่นเล่นแต่แบบว่ายังไม่ได้ ตัดสินใจที่จะเป็นแฟนกันอันนี้ได้นะคะ เหมือนคุยกันเป็นเพื่อนเป็นที่ปรึกษากัน มันจะมีแนวโน้มที่ดีมากกว่า แต่ถ้าตัดสินใจเลือกใครในตอนนี้นะ หรืออาจจะใจร้อนเกินไป ก็มีโอกาสเลือกคนผิดได้ เลือกคนผิดนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยนะคะ ก็ระมัดระวังด้วย รวมถึงอาจจะต้องระวังเรื่องของปัญหาสุขภาพด้วย อาจจะด้วยหักโหมทำงานหนักมากเกินไป มันอาจจะทำให้พักผ่อนน้อยนะคะ ภูมิคุ้มกันต่ำจนไม่สบายได้ง่ายๆนะ ก็พักผ่อนบ้างนะคะ ไม่ไหวก็อย่าฝืน เราก็ต้องจัดสรรนะของเวลาการใช้ชีวิตให้ดี คือ balance ให้ดีนะคะ เวลางานก็เต็มที่ เวลาพักผ่อน เราก็ต้องพักเต็มที่ด้วยนะ อย่าเอาเวลาพักผ่อน เวลา ส่วนตัวของเราเนี่ยไปทำงานนะคะ เพราะเดี๋ยวมันอาจจะ สร้างความเครียดหรือมันหักโหมเกินไป อาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพได้นะ ต้องระมัดระวัง ก็เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณก่อนสิ้นปีนี้นะคะ ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนเฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ